ผมเชื่อว่าหนึ่งในหนังที่ทุกคนน่าจะรอคอยที่จะได้ดูในโรงกันมากที่สุดเรื่องหนึ่งของเดือนนี้ก็น่าจะเป็น Superman ถูกไหมครับ ที่กำกับโดยเจมส์กันของพวกเรานะครับผมแน่นอนว่าผมก็เป็นหนึ่งในคนที่รอที่จะดูหนังเรื่องนี้หนังเรื่อง Superman เหมือนกันนะครับผมแล้วผมก็ได้ไปดูมาแล้วในวันนี้นะครับผมวันที่สิบนี้บอกเลยว่าผมชื่นชอบมากวันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็ spoil พูดถึงเนื้อหากันแบบเร็วๆนะครับผมเพราะว่ารู้สึกว่ามันอัดอั้นอยู่ในใจอยากที่จะพูดออกมามากเพราะว่ามีหลายอย่างมากที่ผมชื่นชอบในหนังเรื่องนี้นะครับผมแล้วก็มีหลายจุดเหมือนกันที่รู้สึกว่าต้องต้องพูดออกมานะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยขอพูดถึงตัวเจมส์กันก่อนเผื่อใครที่ไม่ได้คุ้นชื่อกับตัวเจมส์กันอะไรขนาดนั้นคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ตามหนังแบบซูเปอร์ฮีโร่มากอะไรขนาดนั้นคุณอาจจะเป็นแค่แฟนของ Superman แต่สำหรับผมเนี่ยถ้าใครที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็สงสัยว่าเจมส์กันนี่ใครวะไอ้เหี้ยไปดูหนังมาแล้วรู้สึกว่าแม่งดีจังเลยเจมส์กันเนี่ยแกเป็นผู้กำกับที่กำกับหนัง Guardian หนึ่ง สอง สามนะครับผมแล้วก็กำกับ The Suicide Squad ด้วยเป็น Suicide Squad ภาคใหม่สำหรับผมนะแกนี่น่าจะเป็นผู้กำกับที่ทำหนังซูเปอร์ฮีโร่อะได้ดีที่สุดและมันดีที่สุดแล้วมันไม่มีใครเทียบและสำหรับผมแกเป็นทั้งนักเขียนและแกก็เป็นทั้งผู้กำกับด้วยแกเป็นคนที่เล่าเรื่องเป็นอ่ะทุกคนแล้วเอาอย่างแรกเลยสิ่งที่ผมชอบใน Superman ภาคใหม่นี้มากๆคือ Superman มีความเป็นคนสูงมากนะครับผมอย่างที่ตัวผู้อ่าตัวเจมส์กันแกได้ออกมาสัมภาษณ์ในสื่อหลายๆสื่อว่า Superman ภาคนี้จะมีความอ่อนแอขึ้นบาดเจ็บได้หรืออะไรพวกนี้ไม่ได้เหมือนในเวอร์ชันเก่าๆไม่ได้เหมือนเฮนรี่คาวิลนะครับผมกูไม่อยากเปรียบเทียบนะมึงแต่ว่าแบบสำหรับผมนะผมไม่เคยหลงไหลในเฮนรี่คาวิลในบทบาทซูเปอร์ฮีโร่เลยเว้ยคืออ่ะแน่นอนแหละตัว charisma แกมีอยู่แล้วเนอะว่าตัวเฮนรี่คาวิลเพราะว่าแกเป็นคนแบบเฮียคนหล่อมึงเนอะว่าตัวสูงมีกล้ามเฮียมัน อยู่แล้วอ่ะนึกไหมแต่ว่าถ้าเรามองในในด้านของ filmmaking จริงๆเนี่ยในด้านของตัวละคร character หรืออะไรพวกนี้สำหรับผม Man of Steel เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องหนึ่งที่บทเหี้ยมากนะ <laughs> มึง เอาตามตรงมันบทมันไม่ได้มีเหี้ยอะไรเว้ยซึ่งกูกล้าพูดว่าตัวเจมส์กันเป็นผู้กำกับที่เก่งกว่าและดีกว่าตัวแซ็กชไนเดอร์นะครับผมแซ็กชไนเดอร์แกจะเน้นเรื่องของ visual เรื่องของฉากแอคชั่นหรืออะไรพวกนี้ผมก็ไม่เถียงทุกคนหรอกว่าไอ้เหี้ย Man of Steel ฉากแอคชั่นมันบ้าบอคอแตกจริงเว้ยแต่ว่าแบบไอ้เหี้ยเนี่ยพอเรามาได้มาเห็นในรูปแบบของตัวเจมส์กันน่ะผมแม่งชอบมากๆเลยเว้ยคือตัวละคร Superman ของเจมส์กันมันจะมีความเป็นคนสูงมากแล้วผมชอบความที่ตัวละครมันเป็นตัวละครแบบเป็นตัวละครที่สามารถแบบต่อยไคจูตัวเดียวแล้วแม่งแบบเหี้ยแม่งแทบจะแบบล้มแม่งได้เลยอะนึกว่าแต่ว่าตัวละคร Superman เป็นตัวละครที่ไอ้เนี่ยมันเป็น moment หนึ่งอันนี้คือ spoil นะมันมีมันเป็น moment หนึ่งเว้ยในหนังที่ผมชอบมากก็คือตอนที่ Superman ต่อยตัวไคจูอ่ะแล้วเหมือนไคจูมันจะกำลังจะล้มไปทาง ตึกแล้ว Superman แม่งหันมาดันหลังของตัวไคจูตัวนั้นอีก ตัวละคร Superman มันก็รู้นะเว้ยว่าแบบพละกำลังของมันมันสามารถสร้างความเสียหายอะไรมากมายให้กับเมืองได้หรืออะไรพวกนี้นึกออกปะมันไม่ได้เหมือนแบบ <laughs> ซุปของเฮนรี่คาวิลที่แม่งต่อยกันบ้านเมืองพังเหี้ยอะไรมั่วตัวหมดเลยนึกออกปะคือถ้าซุปของเจมส์กันเจอเหตุการณ์แบบตัว ใน Man of Steel อะผมเชื่อว่าสิ่งแรกที่ตัว Superman ของเจมส์กันจะทำคือล่อให้ไอ้นายพลซอสออกจากเมืองเว้ยนึกออกปะนี่คือผมว่ามันเป็นการรู้ตัวเองที่ดีมากเว้ยว่าในขณะเดียวกันที่ตัวละคร Superman เป็นตัวละครที่แม่งแบบ overpower มากๆอะตัวละคร Superman ก็เป็นตัวละครที่แคร์คนด้วยนึกออกปะมันมันชอบช่วยเหลือคนอย่างที่เราเห็นในในซีนอ่าสัมภาษณ์อะว่าแบบไอ้เหี้ยตัวละคร Superman มันไม่จำไม่ต้องการเหตุผลในการช่วยคนอะไรมากมายเลยมันแค่แบบเหี้ยมันจะมีคนตายอ่ะแล้วกูอยากช่วยคนนึกออกไหมตลอดทั้งเรื่องเลยเว้ยเหี้ยในในภาคเนี้ยเราจะเห็นตัว Superman แกช่วยคนตลอดแกพยายามแบบช่วยคนเท่าที่จะช่วยได้ช่วยกระรอกด้วยซ้ำไอ้เหี้ยแม่งโคตร <laughs> หรือว่ามีช่วยกระรอกมีช่วยหมาหรืออะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าไอ้เหี้ยมันไอ้ซีนเล็กๆแบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวละคร Superman มันดูเป็นคนมากขึ้นเว้ยมันเป็นตัวละครที่มันแคร์การกระทำของมันนะเว้ยนึกออกปะมันไม่ใช่ตัวละครที่แบบกูมาต่อยเอามันเฉยๆอะนึกออกปะแล้วผมชอบที่ตัว Justice Gang เวลาแม่งสู้กันแม่งไม่ได้ค่อยไม่ค่อยแคร์คนเท่าไหร่ตัว Superman ก็ต้องคอยแบบพาคนนู้นออกมาพาคนนี้ออกมาบินโฉบช่วยคนไปเรื่อยผมรู้สึกว่ามันเออแล้วตัว Superman มันแบบไอ้ที่มึงระวังหน่อยได้แบบว่าเหี้ย <laughs> แบบว่าเออผมชอบมากเว้ยแล้วพอเราได้ Superman ที่มันเจ็บเป็นน่ะสิ่งที่เราจะเห็นคือเราจะเห็นตัว Superman คือเขาแบบเขาพยายามที่จะทำในสิ่งที่เขาเชื่อนึกออกไหมครับเออก็คือแบบพยายามที่จะทำดีถึงแม้ว่าเขาจะต้องเจ็บปวดเขาจะต้องอะไรต่างๆมากมายก็ตามแต่มันเป็นหนังที่ไม่น่าเบื่อเลยนะ <laughs> ภาคเนี้ยไม่ไม่ต่อยกันแบบโอ้โหมันแทบจะอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในข้อเสียที่ผมสังเกตเห็นได้นะก็คือว่าเส้นเรื่องของของเขาอ่ะมันค่อนข้างที่จะมันเดาง่ายไปหน่อยอ่ะนึกออกปะสำหรับผมนะแต่ก็เข้าใจว่าอันนี้คือ Superman อ่ะมึงนึกออกไหมอันนี้คือหนัง Superman อ่ะมันก็ควรที่จะเป็นหนังที่มันแบบเข้าถึงกับผู้คนทุกคนไม่ควรมีความแบบซับซ้อนมากเกินไปคือ Superman มันเป็นตัวละครที่แบบไอ้เหี้ยมันเป็นตัวแทนของผู้ชายมาแต่ไหนแต่ไรอ่ะตั้งแต่แบบยุคอดีตเลยเว้ยที่แบบเวลาแบบเอ้ยหนูทำดีในสมัยก่อนนะว่าเออถ้าเวลาหนูทำดีเวลาเราช่วยคนเราอะไรพวกนี้เราจะกลายเป็น Superman นะเราไม่ใช่แค่คนธรรมดาหรือพวกนี้มันกลายมันเป็นเหมือนตัวแทนของความดีงามมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วสำหรับ Superman นะนะก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลหรือเปล่าที่ทำให้ตัวเจมส์กันแกเขียนเนื้อเรื่องออกมาเรียบง่ายขนาดนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่ามันแย่อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็มันก็มีข้อเสียตรงที่พอมันไม่มี mystery ในเนื้อเรื่องเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราสนุกกับฉากแอคชั่นเฉยๆนึกออกไหมครับแต่ว่าถ้าดูรอบสองรอบสามเราอาจจะเริ่มเบื่อกับฉากแอคชั่นแล้วแต่ว่าถ้าหนังเรื่องไหนมันมี mystery เนื้อเรื่องมันดีเลยพวกเนี้ยดูกี่รอบก็สนุกนึกออกไหมครับเป็นอีกหนึ่งข้อเสียที่ผมจับได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นข้อเสียที่ใหญ่ที่อะไรหรอกตัวละครของตัว เรื่องนี้ตัวนักแสดงที่เล่นเป็น Superman ก่อนตัวพี่เดวิดนะครับผมเออเชี่ยเล่นดีมากแกเล่นดีมากนะเว้ยแกแบบเล่นแล้วผมเชื่อเลยว่าเชี่ยแม่งคือแบบนี่คือคลาร์กนี่คือ Superman อะสังเกตดูว่าเวลาตอนแกเล่นเป็นคลาร์กอะแกจะมีการแบบเดินหลังค่อมแล้วก็ก้มหน้าก้มตาอะไรอะไรพวกนี้เนอะปะแต่ว่าพอเป็น Superman แกแบบยืดอกพกถุงไอ้เหี้ย แม่งแสดงดีมากนักแสดงคนอื่นก็แสดงดีนะลุยส์เลนลุยส์เลนนี่กูชอบมากเลยทุกคน <laughs> สวยชิเป่งเลยแม่งไอ้เหี้ยแล้วจิมมี่ก็โอเคจิมมี่ก็แสดงดีนะครับผมแล้วก็นักแสดงอีกหลายๆคนคือตัวละครในหนังเจมส์กันส่วนใหญ่มันมีสีสันหมดเนอะปะแกแกรู้วิธีในการทำให้หนังซูเปอร์ฮีโร่เรื่องนึงมันมีสีสันขึ้นมาได้นึกออกไหมครับแกแบบแกเหมือน crack the code แล้วอะว่าไอ้เหี้ยใส่สิ่งนี้เข้าไปนะเว้ยใส่สิ่งนี้เข้าไปนะเว้ยแม่งจะมันจะดูมีชีวิตชีวานะเว้ยหรืออะไรพวกนี้นึกออกไหมครับแต่นักแสดงตัวละครที่เราต้องพูดถึงเลยเว้ยไม่พูดถึงไม่ได้เหี้ยแม่งกูชอบมากก็คือเล็กลูเทอร์นะครับผมไอ้เหี้ยแม่งโคตรแบบ เล่นดีมากนะครับผมแบบตัวละครเล็กซ์ลูเทอร์มันแบบมันมีความแบบกวนส้นตีนอ่ะมันมีความแบบมั่นใจในตัวเองมันมีความอีโก้มีความเป็น narcissist มันแบบไอ้เชี่ยผมชอบมากเว้ยแล้วเออตัวนิโคลัสฮาวเนี่ยคือแบบเชี่ยเล่นดีมากตัวนิโคลัสฮาวเนี่ยนี่ผมผมติดตามแกมาตั้งนานแล้วนะแกเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่มีความสามารถนะครับผมถ้าใครอยากที่จะลองไปหาแบบหนังของแกดูเนี่ยก็ไปพวกแบบนอสฟาราตูก็ได้ล่าสุดเลยนะครับผมแล้วก็ The Order นี่ก็สนุกดีนะครับผม The Order Renfield กูชอบแจ็คผู้ฆ่ายักษ์มากเนอะปะแม็กแม็กก็ได้นะครับผมแม็กแม็กแล้วก็หลายเรื่องเลยนะครับผมลองไปหาหาดูนะเพราะว่าแกเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนลองไปเสพผลงานนะครับผมแกแบบเฮี้ยมีคุณภาพนะครับผมเฮี้ยเล่นดีมากผมชอบซีนตอนที่ตัวละครเล็กแม่งไปบุกฐานของ Superman มากซีนนั้นนี่คือแบบมันมั่นใจในตัวเองมากอะมั่นใจในแผนมันมั่นใจในสิ่งต่างๆของมันซึ่งพอเรารู้ motivate ของมันอะมันยิ่งทำให้ซีนนั้นแม่งดูแบบดูเป็นเหมือนเด็กที่แบบพยายาม act เท่อะมึงบอกว่า <laughs> จากที่เราได้รู้เนี่ยว่าตัว motivate ของตัวเล็กซ์เนี่ยก็คือว่าคือความจริงแล้วในเรื่องนี้ตัวละครเล็กซ์มันไม่ใช่แค่เกลียดตัว Superman นึกออกไหมมันเกลียด metahuman ซึ่งแบบตัวเล็กซ์แม่งเกลียดเกลียดคนแบบนั้นเว้ยนึกออกปะมันคือ racist อ่ะมึงนึกออกไหม <laughs> มันคือ racist คนหนึ่งเลยที่มันเหมือนกับแบบอิจฉาเออมันพูดเลยว่าแบบเหี้ยกูอิจฉามึงอ่ะที่แบบมึงไอ้เหี้ยมาจากไหนไม่รู้อยู่ๆแม่งก็โผล่ลงมาแล้วคนทั้งโลกก็หันไปอยู่ที่มึงทั้งที่ความจริงแล้วกูเนี่ยมีความรู้มีความสามารถกูพยายามที่จะแบบปั้นตัวเองขึ้นมาแต่ว่าเหี้ยอยู่ๆมึงก็มาแล้วมึงก็แย่งแสงกูไปเลยพวกเนี้ยนึกออกปะมันคือตัวละครแบบนั้นเว้ยไอ้เหี้ยมันคือตัวละครที่แบบถูกขับเคลื่อนด้วย ความอิจฉาแล้วก็แรงแค้นหรือเหี้ยอะไรต่างๆแล้วมันเป็นแรงแค้นที่แม่งสร้างขึ้นด้วยตัวเองด้วยนะไอ้เหี้ยมันจะมีช่วงหนึ่งของหนังที่แบบอ่าตัว conflict ของเรื่องแม่งเริ่มแบบเหี้ยแม่งเริ่มบีบรัดแล้วไอ้เหี้ยนี่นี่คือแบบกูเทียบเลยแล้วกันว่าแบบทุกคนใน Man of Steel อ่ะแล้วมึงเอามาเทียบกับภาคล่าสุดเนี่ยโอ้โหเหี้ยมันมันเห็นได้ชัดเลยเว้ยว่าแบบไอ้เหี้ยฝั่งไหนมันเขียนเนื้อเรื่องเป็นนะ <laughs> เนอะเออแบบเวอร์ชันล่าสุดเนี้ย conflict แม่งดีมากนะเว้ยมันมีทั้ง conflict ในด้านของภายนอก external conflict แล้วก็ conflict ภายใน internal conflict ที่แบบตัว Superman เชื่อมาตลอดว่าพ่อแม่กูส่งกูมาเพื่อจะช่วยโลกหรือพวกนี้แต่ความจริงแล้วเออตัวนี้ผมชอบเหมือนกันนะที่แบบประสงค์จริงๆของตัวพ่อแม่ของ Superman พ่อแม่ที่แท้จริงชาวคริปตอนอะว่าแบบก็คือส่งมาบนโลกแล้วมึงจะได้แบบขยายเผ่าพันธุ์มีเมียให้ได้มากที่สุดปกครองพวกเขาหรืออะไรพวกนี้มึงรู้ป่ะมันแบบเออแม่งสมเหตุสมผลดีนะครับผมที่แบบตัวพ่อแม่ของตัว Superman เลือกที่จะส่งมาที่โลกนึกออกปะเออแล้วเหมือนกับซีนเนี้ยตอนที่ Superman ได้รู้ว่าที่นั่นคือเหตุผลที่แท้จริงที่พ่อแม่ส่งมา Superman ไม่เกิดความสับสนในใจไว้นึกออกปะมันคือมันเกิด internal conflict ในใจว่าแบบเฮียนี่กูแม่งถูกส่งมาเพื่อเป็นผู้ก่อการร้ายเหรอวะไอ้เฮียกูไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อเป็นคนดีเหรอวะเป็นผู้ช่วยคนอื่นเหรอวะหรืออะไรพวกเนี้ยนึกออกปะนี่คือแบบไอ้เหี้ยแม่งเข้าหนังมาประมาณกี่นาทีวะสิบนาทีปะสิบ สิบห้าประมาณนั้นแหละแต่ว่าแบบเหี้ยเรามี internal conflict เรามี external conflict ที่ตัว Superman แม่งถูกกล่าวหาไปขัดขวางสงครามหรืออะไรก็มา conflict แม่งดีมากไอ้เหี้ยตอนนั้นนี่คือแบบเขียนดีนะเว้ยเขียนบทเขียนดีมากนะทุกคนเออผมรู้สึกว่าบทมันอยู่ในระดับที่โอเคเลยอ่ะมันไม่ได้เป็นหนังมันไม่ใช่หนังแบบแบล็กอดัมเอาแบบนี้ดีกว่าที่แบบโผล่มาแล้วก็ต่อยกันไม่มีเล่าเรื่องเหี้ยอะไรผมไม่เรียกว่าหนังด้วยซ้ำนะแบล็กอดัมนะ <laughs> กูเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ showcase ซี จี ไอ อะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบเขาเอาใส่ port แล้วก็ไปสมัครงานที่อื่นนะมึงรู้ปะ <laughs> เออเป็นประมาณนั้นเว้ยอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมพูดไปก็คือตัวคริปโตคริปโตโผล่มาในระดับที่โอเคนะไม่ได้เยอะเกินไปแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปมันเป็นตัวละครสร้างสีสันให้กับคนดูได้อยู่นะครับผมน่ารักดีน้องน้องน่ารักดีนะผมแต่ว่าแม่งซนชิบหายเลยเหี้ย <laughs> นึกถึงหมาที่บ้านเลยนะครับผมเออแต่ความจริงแล้วตัวตัวคริปโตนี่แม่งคือ plot device เหมือนกันนะ <laughs> เออมันคือ plot device ที่ได้ใช้หลายครั้งดีแต่ว่าก็โอเคก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในระดับที่พอรับได้นะครับผมสำหรับตัว plot device ที่ชื่อว่าคริปโตพอหลังจากที่เรื่องราวต่างๆมันเกิดขึ้นมันอะไรพวกเนี้ยตัว Superman ได้กลับไปหาพ่อแม่ที่แท้จริงเนาะพ่อแม่ที่เลี้ยงดู Superman มาแล้วก็ไปแบบไปคุยกับพ่อไอ้เหี้ยพ่อแม่นี่ออกมาแป๊บเดียวออกมานิดเดียวแต่ว่าสำคัญนะผมเพราะว่าเป็นตัวละครที่เรียกสติให้ตัวกับ Superman ว่าแบบเอ้ยมึงมึงจะไปสนใจข้อความของพ่อแม่มึงทำไมเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งสำคัญที่สุดมันคือ สิ่งที่มึงเลือกที่จะทำนึกออกปะว่ามึงจะเลือกเป็นคนแบบไหนสุดท้ายแล้วมันไม่สำคัญว่ามึงจะเป็นเอเลี่ยนหรืออะไรพวกนี้ไหมหรือว่ามึงจะเป็นแค่ชาวไร่ชาวสวน <laughs> อะไรพวกนั้นแต่สุดท้ายแล้วการกระทำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นการเรียกสติง่ายๆสั้นๆจากข้อที่แท้จริงของตัว Superman ที่ผมว่าเหี้ยแอบน้ำตาซึมนะ <laughs> แอบผมแอบน้ำตาซึมอยู่นะด้วยความที่แบบมันความมันมีความเป็นมนุษย์สูงมากอะมึงนึกออกปะแม่งมีความเป็นมนุษย์สูงมากพอมันมีความเป็นมนุษย์ซีนง่ายๆแบบนี้มันเลยกลายเป็นแบบเชี่ยซีนที่แบบมันลึกซึ้งอะนึกออกไหมมันลึกซึ้งมันกินใจมันมันซาบซ่านเนี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ซาบซ่านอะไรวะนั่นแหละนะครับผมเออและอย่างหนึ่งคือตัว Justice Gang อะนึกออกปะตัวกายการ์ดเนอร์ตัวฮอกเกอร์หรืออะไรพวกเนี้ย มันก็มีการเดินทางของมันนะอันนี้คือถึงแม้ว่าจะเป็นตัวประกอบความจริงไม่ไม่ก็ไม่ได้ตัวประกอบขนาดนั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของเรื่องเหมือนกันนึกออกปะที่แบบตอนแรกที่ Superman โดนจับโดนอะไรพวกนี้มันก็เลือกที่จะอยู่เฉยๆเพราะว่าเหมือนกับอยู่อยู่ในจุดที่ทำอะไรไม่ถูกหรืออะไรพวกนี้แล้วพอเหมือนกับตัวลูอิสเลนไปหาแล้วบอกสิ่งต่างๆให้ทั้งสามคนรู้ตัวมิสเตอร์เทเลฟิกแกก็เป็นคนแรกที่ act up ขึ้นมานะครับไปช่วยหรืออะไรพวกนั้นไอ้เชี่ยซีนโชว์พลังของตัวมิสเตอร์เทเลฟิกนี่เป็นที่อะไรที่แบบ oh my god ทำไมพี่เท่อย่างนี้วะ <laughs> ไอ้เชี่ยกูไปเอาตรงป่ะหน้ากากของตัวมิสเตอร์เทเลฟิกตอนแรกที่ผมเห็นภาพใน comic อ่ะกูตลกนะมันมันดูตลกมันทำไมมึงใส่แค่ซีกเดียวกูไม่เข้าใจ <laughs> เนอะป่ะเออแต่ว่าแบบเฮียพอมาดูหนังมันมันมันดูไม่ตลกว่ะเฮียแล้วมันดูเท่ด้วยสัตว์เฮียโคตรเท่เลยว่ะมิสเตอร์เทเลฟิกนี่เออเนอะป่ะแล้วตัวแบบมิสเตอร์เทเลฟิกเป็นซูเปอร์ฮีโร่ตัวหนึ่งที่ผมว่าถูกดันไปไกลแน่นอนนะครับผมเออแล้วก็แบบอย่างที่บอกไปอะตัว ไอ้แก๊งสามคนนั้นนะ <laughs> ไอ้สามหนอนอะมันก็มีการเดินทางของตัวมันเนอะปะตัว กายการ์ดเนอร์ตัวฮอกเกอร์ก็มีการที่แบบสุดท้ายแล้วตอนจบก็ตัดสินใจที่จะแบบเข้าไปมีส่วนร่วมในการหยุดสงครามหรืออะไรพวกนี้คือเหมือนกับตัวละครสามตัวมันเห็นด้วยกับสิ่งที่ Superman ทำแล้วว่าเออสิ่งที่มันมันทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะเว้ยการหยุดสงครามการทำในสิ่งที่ถูกต้องการช่วยชีวิตคนหรืออะไรพวกนี้ก็เป็นการเดินทางของตัวละครที่ดีหนังเรื่องหนีมุกตลกก็อยู่ในระดับโอเคนะครับผมมีซีนที่มันแบบได้ยิ้มกุ้มกิ่มบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ตลกอะไรขนาดนั้นนึกออกปะมันไม่ได้แบบตัวเจมกันแกเก่งเว้ยไอ้เหี้ยแกรู้ว่าแกจะแบบแกจะทำยังไงแกจะแกจะ balance ความตลกกับความซีเรียสยังไง ซี จี ก็โอเค ซี จี ก็โอเคแล้วเรื่องมุมกล้องนี่ก็ต้องพูดไหมเพราะว่ามุมกล้องหลายๆมุมกล้องในเรื่องนี้นี่แม่งมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรมัน experimental อ่ะเนอะปะมันสวยมากนะผมชอบมากเออเหี้ยแล้วการเกลี่ยสีก็ดีเหี้ยการเกลี่ยสีก็ก็ดีนะครับผมแต่ว่าข้อเสียมันก็มีนะสำหรับผมเท่าที่ผมกลั่นกรองออกมาได้ตกตะกอนออกมาก็คือเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องเส้นเรื่องความสัมพันธ์ของตัวลุอิสเลนแล้วก็ตัว Superman อ่ะผมว่ามันน้อยไปหน่อยนึกออกปะมันน้อยไปหน่อยมันแบบเหี้ยมันความจริงหนังมันนานได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะผมสำหรับ หนังมันประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงกว่าๆเองมั้งไม่ได้นานมากนะครับผมซึ่งที่ความจริงแล้วผมว่าสองชั่วโมงก็ได้นะไอ้เหี้ยแล้วก็แบบไปเล่าตรงกลางให้มันยืดขึ้นให้มันนานขึ้นให้มันมีแบบคือผมอยากเห็นซีนที่ตัวละครคนในเมืองมันมีการแบบถกเถียงกันมีการแบบว่าการกระทำของตัว Superman ว่ามึงไม่น่าเข้าไปขัดขวางเข้าไปแบบอะไรพวกนั้นเลยมึงจะไปเข้าไปทำไมวะผมอยากเห็นซีนอะไรแบบนั้นให้มากขึ้นแต่ว่าถ้าเห็นมากขึ้นมันก็จะแบบยิ่งการเมืองยิ่งขึ้นไปอีกนึกออกป่ะครับเออมันเป็นข้อเสียว่าคือมัน dark น้อยไปสำหรับผมนึกออกป่ะมันมีซีนแบบที่แบบตัวเล็กแม่งฆ่าคนอยู่นะแต่ว่ามันก็แบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะนึกออกป่ะแต่ความจริงแล้วหนังเจมส์กันหลายๆเรื่องมันมีความ dark มากนะปัญหาคือพอมัน dark นิดนิด <laughs> มัน dark นิดนิดมันไม่ได้ dark มากเนี่ยสั่งไอไอซีนสงครามที่มันโผล่มามันเลยดูหน่อมแนมชิบหายเลยสำหรับผมนะมันดูแบบ เนี่ยคือเส้นเรื่องที่แบบหยุดสงครามอ่ะผมโอเคนะเออผมชอบเลยแหละเออกูชอบเลยแหละแต่ว่าไอซีนไอสงครามอ่ะผมว่ามันดู ง้องแง้งไปหน่อยว่ะที่ที่แบบตัวละครคนมาถือไม้ถือเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วก็แบบ Superman Superman ผมว่ามันแบบ <laughs> นิดนึงนิดนึงนึกออกไหมครับนิดนึงรู้สึกแบบเอ๊ะพอกลับมานั่งคิดพอได้แบบตกตะกอนกับซีนนี้ก็รู้สึกว่าอะไรว่าการนำเสนอมันแปลกๆนะนึกออกปะคือไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าฝั่งตรงข้ามมันมีรถถังมีนู่นมีนี่แล้วมึงจะคือก็รู้แหละว่าว่าเขาเชื่อมั่นใน Superman มันก็ยังเป็นซีนที่การนำเสนอผมรู้สึกว่ามันแบบมันหน่อมแนมไปหน่อยอะซีนสงครามมันควร อาจจะหรือหรือเพราะว่ากูดูหนังสงครามเยอะไว้ <laughs> เออแบบนึกออกปะคือพอเราพูดคำว่าสงครามมันควรมีอะไรที่มันแบบ dark มากกว่านี้ปะแบบเออแบบไม่รู้นะแต่สำหรับผมมันเป็นข้อเสียเหมือนกันนะท้ายองค์สุดท้ายของเรื่องอ่ะเฮียแม่งสนุกมากสนุกมากแต่ว่าเดาง่ายไปหน่อยไอตัวอัลตร้าแมนอ่ะคือตัวอัลตร้าแมนอ่ะเรารู้ตั้งแต่แบบปากซอยแล้วมึงนึกออกปะว่าแบบไอเฮียมึงคือโคลนแน่ๆก็เลยแบบมันเดาง่ายไปหน่อยเว้ยตรงเนี้ยผมไม่ได้รู้สึกว่าตัวอัลตร้าแมนมันดูเป็นพิษภัยอะไรขนาดนั้นทั้งที่ความจริงมันคือเป็นไพ่ตายของตัวเล็กซ์เหมือนกันเนอะปะแต่ว่าก็นั่นแหละครับผมมันเป็นข้อเสียของเรื่องนี้อะนะมันเดาง่ายมันเส้นตรงไปหน่อย นิดนึงมันก็ไม่ได้ไปลบล้างความดีงามของหนังทั้งเรื่องได้นะผมเพราะว่า นี่คือ Superman ภาคหนึ่งเวอร์ชันหนึ่งที่แม่งมีความเป็นมนุษย์สูงมากและผมชอบมากๆที่มันมีความเป็นมนุษย์ขนาดนี้นะครับผมก็สุดท้ายแล้วขอให้คะแนนเลยแล้วกันประมาณที่กูชอบมากกูให้เก้าก็ได้เออเก้านะครับผมส่วนถ้าใครดูไปถึงตอนสุดท้ายก็น่าจะเห็นกันนะครับผมว่าซุปเปอร์เกิร์ลคือใครนะครับผมแล้วโอ้โหสุดยอดเลยกูบอกเลยว่า ซูเปอร์เกิร์ลกับกระโปรงนี่เป็นที่อะไรที่มันมัน perfect ที่สุดแล้วนะครับผมก็รอดูว่าตัวเจมส์กันแกจะ เล่าตัวละครซูเปอร์เกิร์ลอะไรยังไงต่อนะครับผม มันเป็นหนังที่มีหัวใจนะครับผมแล้วก็คือตัวเจมส์กันแกเข้าใจตัวละคร Superman จริงๆไว้ผมชอบประโยคนึงมากจากซีนซีนหนึ่งที่บอกว่าตัวลูอิสอ่ะบอกว่าตัวเธอเป็นคนที่สงสัยทุกอย่าง question ทุกอย่างนะครับผมว่าแบบคนคนนี้แม่งเป็นคนดีจริงเปล่าวะคนนี้เป็นคนดีจริงเปล่าวะหรืออะไรพวกนี้ด้วยความที่ความด้วยความที่เป็นนักข่าวแต่ว่าตัว Superman อ่ะคือคนที่เชื่อมั่นในทุกคนนึกออกปะเป็นคนที่เชื่อมั่นในทุกคนแล้วก็เป็นตัวละครที่เชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนั้นสวยงามหรืออะไรพวกนี้ซึ่งมันก็คือมันคือแก่นแท้ของความเป็น Superman เลยเว้ยตัวซูเปอร์ตัวละคร Superman คือตัวละครที่เชื่อมั่นในความเป็นมนุษย์ขนาดตอนสุดท้ายไม่ยังเชื่อในตัวเล็กอยู่เลยว่าเฮียว่าแบบก็มึงมนุษย์แบบกูนั่นแหละหรือว่าเออสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ามีอะไรอยากพูดคุยก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงที่กำลังหางานใหม่อยู่ก็อาจจะไม่ได้มีเวลามาทำคลิปมากนะครับผมก็แต่ว่าก็จะพยายามทำทำเพราะว่ามีได้ดูหนังหลายเรื่อง <laughs> ไปในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็อยากที่จะพูดถึงมันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ